ผลิตภัณฑ์ ที เค ซอย เป็นชุดอาหารเสริมทางดินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร ที่ได้พิสูจน์ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างความสมบูรณ์แข็งแรงกับพืชไม้ผลหลายชนิด สามารถฟื้นฟูสภาพต้นหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างรวดเร็ว เห็นผลได้ภายใน สิบห้าถึงสามสิบ วัน สามารถใช้ได้กับระบบน้ำหรือเครื่องฉีดพ่นยาเคมี โดยปรับเป็นละอองหยาบๆฉีดพ่นไปที่ดินบริเวณรากฝอย ชายพุ่ม ทุกๆ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน เพื่อสร้างความสมบูรณ์ของใบ ระบบราก ลำต้น กิ่งก้าน รวมถึงสะสมอาหารเพื่อการออกดอกติดผล และผลผลิตที่มีคุณภาพ ที เค ซอยหนึ่ง ที เค ซอยสอง ที เค Plus ชุดธาตุอาหารพืชทางดิน จากห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร
สำหรับในเช้าวันนี้เรามาพบกันในเช้าของวันจันทร์เป็นวันจันทร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำหรับประเด็นสาระในส่วนของวันนี้นะครับ เราก็คงจะนำเอาสถานการณ์ที่เราประสบพบกันในเวลานี้นั่นก็คือเรื่องของกรณีฝนตกหนัก ฝนตกต่อเนื่อง ฝนตกยาวนานแล้วก็ในส่วนของบางพื้นที่อาจจะมีน้ำป่าไหลหลากเริ่มแสดงให้เห็นถึงความที่เราจะต้องเข้าไปสู่การวางแผนในการบริหารจัดการ พี่น้องเกษตรกรครับในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาความเสียหายอันเกิดขึ้นจากน้ำที่ไหลบ่าหรือน้ำที่จำนวนมากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการสะสมจากปริมาณฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืน และน้ำป่าก็ไหลลงมา ในส่วนของบางส่วนที่ไม่ได้เตรียมการหรือเราอาจจะคิดว่าไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้เพราะนั้นอุปกรณ์เครื่องมือการเกษตรน้ำหรือปั๊มในคลองก็เสียหายกันพอสมควรเลยนะครับ ทีนี้ประเด็นผมไม่ได้มองประเด็นตรงนี้อย่างเดียวแต่สิ่งที่กำลังจะอธิบายให้ฟัง อันเนื่องมาจากที่ผ่านมานั้นมันมียังทั้งร่องความกดอากาศต่ำทั้งในส่วนของผลกระทบจากการก่อตัวของพายุทางด้านของ ฝั่งทะเลจีนพวกฝั่งฟิลิปปินส์ในขณะเดียวกันลมมรสุมจากฝั่งอันดามันก็คือลมมรสุมฤดูกาลก็มีกำลังแรงขึ้น ดังนั้นปริมาณฝนก็จะมากขึ้นแต่ มันจะไม่ได้เป็นเช่นนี้ตลอดนะครับ มีการคาดการณ์หรือพยากรณ์ไว้เช่นเดียวกันว่าหลังจากที่ผ่านกลางเดือนมิถุนายนไปเนี่ยปริมาณฝนก็อาจจะลดลงเพราะฉะนั้นที่ตกหนักในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาอันนั้นเป็นผลกระทบจากสองฝั่งคือด้านขวา จากฝั่งทะเลจีนก็เป็นเป็น มีหย่อมความกดอากาศต่ำฝั่งด้านซ้ายมือฝั่งอันดามันก็เป็นมรสุม ประเด็นก็คือฝนก็จะยังตกต่อเนื่องและก็ในส่วนของการพยากรณ์หรือการคาดการณ์ก็ได้ระบุไว้ชัดเจนแล้วนะครับว่าปีการผลิตนี้เนี่ย ฝนจะ ตกหนักกว่าเดิมเขาเรียกฝนตกหนักต่อเนื่องยาวนานด้วยอิทธิพลของลานีญา แต่ในส่วนของข้อมูลตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูในรายละเอียดปรากฏว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้คาดการณ์หรือพยากรณ์หรือคาดการณ์ว่าปริมาณน้ำนั้นแค่เพียงมากกว่าค่ากลางคือมาตรฐานคือค่ากลางนี่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ผมอยากจะอธิบายตรงนี้ว่าคำว่าค่าเฉลี่ยนั้นมันทั้งปีแต่ในยามใดก็ตามครับที่เกิดสภาวะตกหนักต่อเนื่องติดต่อกันน้ำก็จะมากกว่าปกติขณะนี้ทางภาคเหนือทางแม่สอดทางจังหวัดตากก็เริ่มแสดงให้เห็นแล้วถึงความเสียหายจากน้ำท่วม เราคาดการเลยครับว่าปีนี้นั้นจะเป็นภาวะที่พี่น้องชาวสวนต้อง ทำความเข้าใจกันอย่างมาก เราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาท นั่นหมายความว่า น้ำจะไหลจากทางภาคเหนือลงมาสู่ที่ราบลุ่มภาคกลางอันนั้นคือภาวะความเสียหายจากผลผลิตทางการเกษตรที่ผมได้ย้ำไว้แล้วว่ากล้วยไข่ของบ้านเราจะแพงมากก็อีกตรงนี้แหละครับ ส่วนที่สองในการพยากรณ์นั้นเขาก็ระบุไว้เป็นค่ากลางก็แสดงว่าในส่วนของปีนี้น้ำต้องมากกว่าทุกปี นะครับอันนี้คือแน่นอน ทีนี้ในส่วนของต่อมาไม่ใช่ว่าจะเป็นเช่นนี้ตลอดไปตั้งแต่เดือนนี้เวลานี้ เขาบอกว่าในช่วง ตั้งแต่กลางเดือนมิถุนายนไปถึงปลายเดือนเนี่ย มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงนั้นเราไม่สามารถจะตอบได้แต่ปริมาณฝนก็อาจจะลดลงไม่ได้เหมือนกับในช่วง สามวันที่ผ่านมาเพราะว่ามันทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา แล้วก็ยาวไปจนถึงต้นเดือนกรกฎาคมตรงนั้นเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับทั้งในด้านวิทยาศาสตร์กับโหราศาสตร์ว่าฝนจะน้อย ฝนจะทิ้งช่วง ก็จะเป็นส่วนหนึ่งโอกาสที่จะทำให้เราชาวสวนนั้นได้สบายใจขึ้นมีเวลาขึ้น แต่หลังจากนั้นสิครับ พอผ่านกลางเดือนกรกฎาไปเข้าสู่สิงหากันยาไปจนถึงกลางตุลาปริมาณฝนจะมากต่อเนื่องและก็ยาวนาน สิ่งที่จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไม้ผลของเราก็คือภาวะน้ำซึ่งลงไปอยู่ในพื้นดินไปแทนที่อากาศ พอน้ำลงไปในพื้นดินไปแทนที่อากาศระบบรากก็ไม่สามารถทำงานได้ อันนี้คือตัวสำคัญเลยที่จะทำให้ต้นไม้หรือไม้ผลของเรานั้นอ่อนแอ ไม่พัฒนาหยุดการเจริญเติบโตเพราะในส่วนของหลักการทางวิชาการนั้น ให้เข้าใจนะครับว่าระบบรากกับปากใบหรือใบนั้นเขามีความสัมพันธ์กันถ้าไม่มีแสงแดดปากใบก็ไม่เปิดถ้าปากใบไม่เปิดก็แสดงว่าไม่ส่งสัญญาณมาที่ระบบรากระบบรากก็ไม่กระตุ้นถูกกระตุ้นให้ดูดซับน้ำและอาหาร บางครั้งอาจจะมีแสงแดดแต่ในดินไม่มีอากาศระบบรากก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ ด้วยเหตุผลตรงนี้จึงทำให้สภาพต้นของเรานั้นค่อนข้างจะอ่อนแอ เป็นเรื่องสาระสำคัญทีเดียวนะครับ สิ่งที่ผมกำลังอธิบายตรงนี้นี่ก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในตลอดอีกหลายเดือนไปจนถึงเดือนตุลาคมกลางเดือน เพราะฉะนั้นการวางระบบ สิ่งที่สำคัญที่ย้ำกันแล้วก็ฟังเป็นภาษาง่ายๆก็คืออย่าให้ต้นมันเปียกให้น้ำจากโคนไหลไปสู่ร่องแปลงจากร่องแปลงไปร่องสวนจากร่องสวนลงไปที่ต่ำแล้วก็ตัดร่องสวนจากด้านบนอย่าให้น้ำจากสวนอื่นไหลเข้ามาในที่สวนของเราเพราะนั่นจะเป็นภาระสำคัญที่จะต้องเตรียมการจะต้องดำเนินการณเวลานี้เพราะอะไรเพราะเรามีเวลาครับ เวลาก็คือจากกลางมิถุนาไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมเกือบหนึ่งเดือน เราอาจจะใช้แรงงานคนอาจจะใช้เครื่องจักรขนาดเล็ก จำเป็นที่จะต้องทำ ในส่วนของตรงนี้ถือว่าเป็นสาระสำคัญทีเดียว การตัดแต่งกิ่ง ตรงนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคเป็นวิชาการถูกต้องครับ สิ่งสำคัญก็คือการวางระบบให้แสงแดดสาดส่องอากาศถ่ายเทแสงแดดสายลมพัดผ่านทำให้ต้นแห้ง ถ้าเราทำได้ดี ก็นั่นหมายความว่า โอกาสของการเจริญเติบโตของพืชก็จะดีขึ้น สมบูรณ์ขึ้นแข็งแรงขึ้น โอกาสของการที่จะเกิดการขยายพันธุ์ของโรคพืชก็จะน้อยลงเพราะว่าโรคพืชส่วนใหญ่ต้องอับชื้นทึบไม่มีแสงแดดแต่เราจะทำเราก็ยังพอมีเวลาจากกลางมิถุนาไปจนถึงกลางเดือนกรกฎาคมอันนี้คือพูดตามพยากรณ์อากาศเลยนะครับแต่ว่า จะทำได้มากน้อยเราก็ต้องอาศัยจังหวะเวลาและโอกาสซึ่ง ตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญ คือในเรื่องของการป้องกันโรค หรือการทำให้โรคพืชไม่เกิด เพราะว่าเขาถ้าขยายพันธุ์ไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวสำคัญที่จะทำให้เรานั้นยืนหยัดอยู่ได้ เพียงแต่ว่า ในส่วนของการบริหารจัดการนั้นเราจะทำอย่างไร เราก็ต้องรอเวลาจังหวะและโอกาสอย่าทำให้ต้นหรืออย่าไปทำงานในช่วงฝนตกหนัก จริงๆเราก็ทราบดีอยู่แล้วครับเรื่องนี้ไม่ต้องพูดเพราะว่ามันขึ้นต้นไม่ได้มันทำงานไม่ได้น้ำมันแฉะมันก็จะเป็นบาดแผลเราก็หาจังหวะโอกาสผมก็เรียนย้ำแค่ว่าเรายังมีเวลาเราไม่ต้องเร่งตอนนี้ และที่ผ่านมาก็ให้สาระความรู้ความเข้าใจแล้วนะครับว่าเราทำได้กับในสภาพของไม้ผลบางพืชบางต้นอย่างเมื่อวานนี้เราก็คุยกันเมื่อวานซืนก็คุยกัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องทำเป็นสูตรสำเร็จเหมือนกับกระแสที่อยู่ในโลกของปัจจุบัน ว่าจะต้องทำอย่างนั้นต้องแต่งอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ ให้ดูตามสภาพ พืชดูตามความเหมาะสมของสภาพอากาศแล้วดูตามศักยภาพของเราด้วยนะครับมันไม่ใช่สูตรสำเร็จ เรามีงานศึกษาวิจัยนะครับที่ยืนยันได้ว่าในหนึ่งรอบปีเนี่ยการตัดแต่งกิ่งก็ครั้งเดียวแต่งแต่งดอกก็ครั้งเดียวแต่งผลก็ครั้งเดียวเราประหยัดต้นทุนไปเท่าไหร่เรามีงานวิจัยแล้วก็ยืนยันได้ว่าก็ได้ผลที่เป็นผลที่ดีแต่สิ่งที่ดีกว่านั้นคือเราได้ประหยัดต้นทุน ในส่วนของตรงนี้นะครับผมกำลังจะนำเรียนต่อไปว่าสิ่งที่เราให้น้ำหนักความสำคัญมากก็คือในเรื่องของโรคพืชโดยเฉพาะในส่วนของโรคอันเกิดจากเชื้อราไฟทอปธอราเชื้อราราใบติดนะครับก็คือ ในส่วนของไรซอกโทเนียและก็ราสีชมพูเชื้อราคอร์ติเซียมนอกจากนี้ก็ยังมีแปลกเข้ามาอีกเป็นฟิวซาเรียมนะครับเป็นในส่วนของเน่าคอดินเป็นพิเทียมเป็นสโกโลเตียมคือกลุ่มเชื้อราพวกนี้ซึ่งถ้าหากว่าเรามาพิจารณานะครับว่าในด้านความเสียหายแล้วถือว่ามีความรุนแรงทำให้สภาพต้นนั้นอาจจะถึงขนาดขั้นตายได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูกันรายละเอียดมากเป็นประเด็นสำคัญในส่วนของโรคที่เกี่ยวข้องกันในฤดูฝนที่ตกชุกเช่นนี้นี้ที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นแล้วก็ในโลกแห่งกระแสเองนะครับก็เห็นภาพว่าอย่างเช่นทุเรียนในภาคใต้หรือว่าทุเรียนในเขตบางพื้นที่อย่างเช่นทางเกาะสมุย หรือบางส่วนของบางจังหวัดเนี่ย ก็เกิดอาการสภาวะเรียกว่าต้นทรุดโทรมแล้วก็เกิดภาวะการ ทรุดเสียหายอย่างรุนแรงแล้วก็เป็นในลักษณะเป็นความเสียหายเหมือนกับเป็นแปลงใหญ่ ในภาคใต้ในภาคตะวันออกเราเราก็เริ่มพบภาวะของความรุนแรงเกิดขึ้นก็คืออาการกิ่งเน่าใบเน่ายอดเน่าต้นเน่าบางท่านก็บอกว่ามันไปปะทุตรงนู้นบางท่านก็ไปปะทุตรงนี้ จนกลายเป็นกระแสย้อนไปในอดีตเหมือนกับสมัยก่อนครับน้ำมันเครื่องเก่าๆสารกำจัดวัชพืชหรือ บางท่านก็อาจไปใช้ความร้อนจากขี้ตะเกียงจากตะเกียงแก๊สอะไรต่ออะไรมากมายทีเดียว เพื่อที่จะไปหยุดการระบาดของโรคเหล่านั้น ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับว่าแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ย ที่เป็นความเสียหายเนี่ยเราจะสามารถที่จะทำความเข้าใจแล้วเราก็จะไปหยุดความรุนแรงเหล่านั้นได้อย่างไรทุกคนหรือทุกท่านก็จะต้องถามอยู่คำเดียวว่าแล้วใช้ยาอะไรซึ่งในหลักการของโรคพืชถูกต้องนะครับว่าถ้าเป็นโรคชนิดนี้ก็ต้องใช้กลุ่มยาชนิดนี้เพราะการใช้สารเคมีในการควบคุมโรคก็คือต้องไปดูว่าโรคอันนั้นเกิดจากอะไรอะไรเป็นเชื้อสาเหตุเมื่อเรารู้จักโรครู้จักเชื้อสาเหตุแล้วเราจึงจะรู้ว่าเราจะควรจะใช้สารเคมีอะไรในการแก้ปัญหาโรคพืชเหล่านั้นแต่นั่น ต้องย้อนกลับมาดูคำพูดที่ผมได้พยายามอธิบายตลอดว่าสารเคมีเป็นทางเลือกสุดท้าย ไม่มีสารเคมีตัวใดที่จะไปฆ่าเชื้อราได้ตายแบบฉับพลันเหมือนกับฉีดยานอกหนอน ไม่มีครับ กลุ่มสารเคมีทั้งหมดที่เรามีอยู่นั้นก็จะไปควบคุมเชื้อราด้วยกระบวนการไปรบกวนการขยายพันธุ์การเก็บสะสมทำลายแหล่งพลังงานการขยายพันธุ์การงอกการย้ายพลังงานโปรตีนควบคุม กระบวนการต่างๆนั่นคือส่วนของสารเคมีที่เอาไปใช้ในการควบคุมโรคพืช ถ้าเป็นในกลุ่มของจุลินทรีย์จุลินทรีย์อย่างเชื้อไตรโคเดอร์มาเชื้อลามินาลาบิ ลาบาซิลัสซับซิลิสก็จะไปเจริญแข่งขันคู่แข่งกับเชื้อราแล้วก็มีปริมาณมากกว่าเชื้อราก็คลุมเชื้อราได้หมดอันนั้นคือหลักที่เป็นหลัก แต่ว่าในขณะเดียวกัน สิ่งที่เรามองข้าม หรือเราไม่ค่อยจะได้มองก็คือเรื่องของ การที่เราจะต้องทำให้เชื้อราเหล่านี้ไม่เข้ามาในสวน ท่านก็จะเถียงอยู่ในใจทันทีครับว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะมันไม่ได้มาเราไม่ได้เอามันมามันมาเอง จากฝนจากลมจากแมลงจากส่วนต่างๆแต่เราก็ไม่สามารถจะสกัดกั้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือใน ส่วนของพืชของเราเนี่ยถ้าหากว่าเราสร้างบรรยากาศแล้วสร้างเกราะป้องกันไว้ที่ต้นที่พืชที่ใบ นั่นเราคือทำได้ ถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือการยึดพื้นที่ไม้ผลหรือพืชเศรษฐกิจของเราเนี่ยไม่ให้เหมาะต่อการขยายพันธุ์ของเชื้อรา เชื้อราปลิวเข้ามา หรือมีมาพาหะนำมามาตกอยู่ที่ใบ มันก็ไม่สามารถที่จะเจาะลงไปในพื้นใบได้เพราะใบเราแข็งแรง เขาเรียกว่าภูมิต้านทาน หรือเชื้อรานั้นปลิวมาหรือมีแมลงพามาหรืออารมณ์พามาฝนพามามาตกอยู่ที่พืชของเราเชื้อราเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะงอกเส้นใยแทงลงไปใต้เนื้อเยื่อได้เพราะที่พื้นของใบหรือของผลมีสารป้องกันอยู่ซึ่งสารป้องกันเหล่านี้เนี่ยเป็นการป้องกันโดยระบบธรรมชาติส่วนหนึ่งกับสารเคมีอีกส่วนหนึ่งหรือจะเป็นกลุ่มของธาตุอาหารอีกส่วนหนึ่ง ต่อมา สารเหล่านั้นก็ยังทำหน้าที่ของเขา แต่ถ้าเป็นในกลุ่มของบางเชื้อราที่เข้ามาในสวนของเราพอเข้ามาแล้วยังไม่ทันจะขยายพันธุ์ ปรากฏว่าก็ถูกแสงแดดแผดเผาทำลาย การใช้แสงแดดเป็นส่วนสำคัญที่จะทำลายในส่วนของเชื้อราเชื้อราเหล่านั้นก็ไม่สามารถที่จะงอกหรือไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ ถ้าเชื้อราขยายพันธุ์ไม่ได้ก็นั่นหมายความว่าก็จะไม่มีการระบาด ซึ่งมาตรการทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าการป้องกัน โดยรวมๆถ้าเราจะแยกในหลักการป้องกันโรคพืชนี่นะครับ เราสามารถที่จะแยกได้เป็นกระบวนการ ง่ายๆตรงจุดที่ว่าประการแรก การทำให้พืชมีภูมิต้านทาน ทีนี้ในความหมายของการที่ทำให้พืชมีภูมิต้านทานนั้นก็คือการทำให้เนื้อเยื่อแข็งแรงการทำให้มีผนังเซลล์ที่แข็งแรงการทำให้พืชมีพลังงานในรูปของการต่อสู้กับภาวะการแทรกซ้อน เวลาที่มันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เกิดที่ตำแหน่งของเนื้อเยื่อไม่ว่าจะเป็นใบดอกหรือผลก็ตาม มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เป็นพลังงาน เคลื่อนย้ายมาเพื่อที่จะมาจับมาหยุดหรือควบคุมการระบาด ทั้งหมดนี้เนี่ย ก็คือ ภูมิต้านทาน อย่างกรณีของการที่เราใช้ธาตุอาหารใช้แคลเซียมใช้โบรอนใช้พลังงานในรูปอะมิโนหรือว่าใช้ในกลุ่มของฟอสไฟต์ นั่นเป็นการสร้างภูมิต้านทานนะครับจริงๆแล้วพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ฟังเนี่ยยังมีความเข้าใจในผลิตภัณฑ์ตรงนี้อาจจะไม่ เต็มที่นักผมยกตัวอย่างง่ายๆว่ากรณีของฟอสไฟต์ หลายท่านเข้าใจว่ามันเป็นยาเชื้อรา มีคุณสมบัติเป็นปุ๋ยเป็นยาเชื้อราเราก็ฉีดไปตามภาวะแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ความจริงแล้วเนี่ยการให้สารในกลุ่มฟอสไฟต์เข้าไปในพืชเนี่ยเขาจะต้องให้อย่างเป็นระบบ หมายความว่าอย่างไรเป็นระบบก็คือ ในใบอ่อนหนึ่งรุ่น เราก็ให้ฟอสไฟต์ไป สองถึงสาม ครั้ง ในระยะเวลาสองเดือนหรือสามเดือนก็แล้วแต่แต่หลังจากเมื่อเราให้ครบ สองถึงสาม ครั้งแล้ว เขาจะมีคุณสมบัติเข้าไปอยู่ในพืช แล้วก็จะมีระยะเวลาในการสร้างภูมิต้านทานเขาจะมีความต้านทานต่อโรคพืชได้เป็นเวลา หนึ่งเดือน ขึ้นไปถึงสี่สิบห้าวันคือ สามสิบถึงสี่สิบห้า วัน แสดงว่าหลังจากที่เราให้ฟอสไฟต์ไปสองครั้ง ก็พักตัวหนึ่งเดือนครึ่งในช่วงหนึ่งเดือนครึ่งเราไม่ต้องพ่นเลยใช่ไหมใช่ครับ แล้วก็ถ้าจะพ่นต่อเมื่อไหร่ก็เมื่อใบอ่อนเกิดใบอ่อนขึ้นมาใหม่ เราก็ไปพ่นใหม่ อย่างนี้ ถ้าเป็นบางพืช บางพืชที่ไม่แตกใบอ่อน เราก็สามารถที่จะพ่นเติมเพิ่มเติมได้เข้าไป สองเดือน เว้นหนึ่งเดือน หรือเว้นเดือนครึ่งก็ยังสามารถที่จะ ปฏิบัติตรงนี้ได้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่านี่คือ ความเข้าใจ เพราะฉะนั้น อย่างกรณีของ amino acid amino acid มีคุณสมบัติเป็นพลังงานในรูปของอะมิโปรตีน มีส่วนสำคัญถ้าในกรณีที่เกิดมีสิ่งแปลกปลอมเข้ามา แล้วปรากฏว่าพืชได้รับความรู้สึก ก็จะมีคำสั่งจากส่วนของพืชให้เคลื่อนย้ายพลังงานโปรตีนเหล่านี้เนี่ยมาที่จุดที่เกิดการถูกทำลาย ด้วยคำสั่งการเคลื่อนย้ายของตัวนี้ก็คือพวกกรด salicylic acid แล้วก็เจ้าพลังงานอะมิโนโปรตีนทั้งหมดจะรวมตัวกันทันที แล้วก็ขับสารฟีนอลออกมา ซึ่งเป็นสารที่จะไปจับโรคพืชไม่ให้เกิดการขยายตัวขยายพันธุ์ และก็ถูกครอบงำไว้จนกระทั่งเชื้อราเหล่านั้นไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เพราะฉะนั้น กระบวนการตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการสั่งถึงขนาดให้เนื้อเยื่อส่วนนี้แห้งลงไปเลย ไอ้เชื้อรามันจะบุกเข้ามาแล้ว ให้เนื้อเยื่อตรงนี้เป็นกำแพงเป็นตัวตายไปซะ เชื้อราก็ไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ อันนี้คือยกตัวอย่างความหมายของคำว่าการสร้างภูมิต้านทาน ผนังเซลล์แข็งแรงเนื้อเยื่อแข็งแรงมีพลังงานต่อต้าน นี่คือลำดับตรงนี้แหละครับ เป็นส่วนที่สำคัญในการป้องกัน การป้องกันคือภูมิต้านทาน ยังเหลือการป้องกันอีกอันหนึ่งก็คือการป้องกันไม่ให้เชื้อราเกิดการขยายพันธุ์ การป้องกันไม่ให้เชื้อราเกิดการขยายพันธุ์ก็คือการใช้แสงแดด ตัดแต่งกิ่งทำให้ทรงพุ่มสายสายลมพัดผ่านก็กิ่งแห้ง แสงแดดส่องลงมาเชื้อราก็จะไม่เกิด อันนั้นคือขั้นตอนหนึ่ง อีกขั้นตอนหนึ่งคือหาสิ่งไปปกป้อง จะเป็นจุลินทรีย์พวกเชื้อจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์จะเป็นไตรโคเดอร์มาหรือเป็นบาซิลัสทับทิลิสหรือจะเป็นสารเคมี ในตระกูล copper copper กำมะถันหรือสารเคมีพื้นฐานจะเป็นแคปแทนแมนโคเซป โปปินเนบหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ครับเป็นซีเนบมาเนบ ได้ทั้งนั้นในความหมายคือใช้สารเคมีไปยึดพื้นที่ก็ถือว่าเป็นการป้องกันไม่ใช่รักษานะครับ เป็นการป้องกัน เมื่อเมื่อเกิดการปลิวแพร่กระจายของละอองเชื้อรามาตกมันก็จะเกิดสามขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งพืชมีภูมิต้านทานขั้นตอนที่สองแสงแดดมาทำลายขั้นตอนที่สามเชื้อราที่เราหรือสารเคมีที่เราพ่นไว้เนี่ยมันทำให้เชื้อราไม่งอกไม่ขยายพันธุ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการป้องกันครับซึ่งในส่วนของขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมากในการป้องกันโรคพืชคือไม่ให้การระบาด เพราะว่าถ้าหากว่ามันเกิดการระบาดแล้วเราจึงจะไปสู่ขั้นตอนที่สองคือการกำจัดหรือการควบคุมโรคพืชนั่นหมายความว่า เกิดการเปลี่ยนแปลง พืชมีอาการให้เห็นชัดเจนว่าได้มี โรคพืชหรือมีเชื้อ เข้าไปทำลายทำให้เกิดความผิดปกติในโครงสร้างไม่ว่าลำต้นกิ่งใบดอกหรือผล เพราะฉะนั้นพอมาถึงขั้นตอนตรงนี้ก็จะต้องเป็นการควบคุมหรือการกำจัดเวลาที่เราฟังในเรื่องของสารเคมีหรือสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชนั้นเขาจะมีคำพูดอยู่สองคำพูดเลยนะครับคือป้องกันกำจัดศัตรูพืช ซึ่งในส่วนของการกำจัดนั้น ส่วนใหญ่แล้ว ทางเลือกของเราก็คือการใช้สารเคมีในการควบคุม ในการควบคุมผมได้อธิบายมาตั้งแต่เริ่มต้นของเอ่อสาระความรู้แล้วนะครับว่าเรา ต้องเข้าใจว่า สารเคมีไม่ได้ไปทำให้เชื้อโรคหรือเชื้อราหรือศัตรูพืชเหล่านี้ตายแบบฉับพลัน ความจริงแล้วสารเคมีเหล่านั้นจะเข้าไปทำลายระบบ การเจริญเติบโตการขยายพันธุ์การทำลายพลังงานการตัดสัญญาณการเจริญต่างๆคือไปทำลายอยู่ในระบบ ซึ่งมันมีรายละเอียดที่เราไม่อยากจะนำเสนอให้เกิดการ สับสนเพียงแต่ให้เข้าใจว่า ไม่ใช่ไปฆ่าให้ตายในเวลาฉับพลันเหมือนกับ ยานอกหนอนไม่ใช่อย่างนั้น ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจแล้วครับว่าส่วนใหญ่แล้วสารเคมีที่เราจะเอามาใช้ในการควบคุมโรคพืชนั้นมันก็จะต้องเป็นไปตามลักษณะของเชื้อ ถ้าเราจะเรียกกลุ่มเชื้อราก็มีเชื้อราชั้นสูงมีเชื้อราชั้นต่ำมีราเบือกราน้ำ หรือจะเป็นกรณีของแบคทีเรียเชื้อรานะครับ หรือไวรัสหรือในส่วนของตัวเชื้ออื่นๆวันนี้เวลาหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ